ถวายก่อน
สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนบ่ายเนาะตอนเที่ยงแล้วกันพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาเตรียมเครื่องของมาฮอดวัดเรียบร้อยแล้วก็เตรียมสิแจกแล้วแต่ว่าทันได้แจกเนาะเฮาต้องเอาไปถวายวัดก่อนถวายพระหั้นน่ะ
แม่น แม่น
ก็คือเมื่อกี้นี้สวรรค์เอา
สบายดีเด้อทุกคนเนาะ
ธูปเทียนแล้วก็ขันหมากเบงเนาะแล้วก็ปัจจัยที่เอื้อย FC ฝั่งไทยแล้วก็เอื้อยอยู่เมกาเลาร่วมเฮ็ดบุญในเทื่อนี้เนาะสวรรค์ถวายให้
เราอยากเห็นหยังอยากกินไอติมบ่
แล้วเรียบร้อยแล้วเด้อเนาะแล้วก็คือเจ้าภาพโรงทานมื้อนี้ก็คือเอื้อยฮักอยู่เมกาเนาะทุกคนเพิ่นเป็นเจ้าภาพโรงทานผัดหมี่ข้าวผัดแล้วก็น้ำอ้อยเฮาหา
ดอกละ 20 บาทบ่แพงดอก อีกจัก
แม่น
มีแต่เป็นคนเฮ็ดแล้วก็มีแต่มาแจกเป็นสะพานบุญให้ซื่อๆเนาะ
แม่น
เพิ่นหาลงทุนออกแรงร่วมเฮ็ดบุญจั่งใดก็มื้อนี้ก็ขออนุโมทนาบุญเด้อเนาะขอให้ได้บุญทุกผู้ทุกคนแล้วก็
ถวายแล้วก็สิได้ เตรียมมาเอาเด้อบาดนี้
นี่แหละทุกคน
ได้บุญนำกันพี่น้องเนาะ
เอาบุญนำกันมื้อนี้ค่ะเป็นมื้อที่สรงพระธรรมเนาะแล้วก็สังฆทานอยู่วัดถ้ำพระวัดป่า
แม่น แม่น
อยู่เมืองไซภูทองบ่อนนาอำมาลาเราเคยมาบวชชีเนาะทุกคน
อ่อนมันบ่ซอด
แม่น
แม่ใจเย็นๆแม่
มันบ่ซอดตัวนี้
ตอนนี้สิเอาไปถวายพระก่อนพี่น้องเป็นน้ำอ้อย
ถวายพระ มาสิจับให้แม่เจี๊ยบ
เอาใส่ช่องอ่านช่องถาดซะ
มันต้องส่วนทั้งก้นมันออก
เอาออกอีก
ขนาดบ่ทันได้แจกได้แต่ว่าโรงทาน
เสียอย่างเดียวพวกบ่มีดอก
โต๊ะเขาเจ้าโต๊ะทางนั้นโต๊ะทางนั้นโต๊ะเขาเจ้าทางนั้น
ของเฮาได้อ้าย เหมือนของอ๋อเราคิดว่าของเฮาเขาเจ้าก็มาโรงทาน
โรงทานหลายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าผู้แจกก็แจกไปแน่แล้วเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องรอสักก่อนจักหน่อย
ลืมว่าต้องให้พระหลอดก็บ่ได้เอาไปซื้อหลอด เอาเจ้าของเองบ่ วุ้นขนาดบ่ทันได้แจกได้เลย
คนมารอเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวซอยกันจักหน่อยเนาะ เอาบุญนำกันเด้อทุกคนมื้อนี้เนาะ
พันโหลดจักแม่น เพิ่นสิมาเพลบ่หรือว่ามาแนวใด
เริ่มแล้วพี่น้อง
หรือว่าเป็นโรงทานบ่
กินแล้วสวยกินแล้วรวยจ้า
เบิ่งเด้อพี่น้องเฮา สำหรับน้ำหวาน โรงทานเฮาแจกไปโลดเด้อแจกไปโลด
แจกแล้ว
เรียงเรียง แจกแถวแจกแถวไปจัดแถวเด้อไปจัดแถวอยู่ข้างหน้าเด้
แจกให้แล้วเอง
อจัดแถว
เขาบ่จัดดอกเขาเจ้าบ่จัดดอก เอาโลดแจกโลด แจกโลด บ่แม่นโรงเรียนได้สิมาให้เขาจัดแถว งานภาพงานมันใส่ไฟเนาะบาทนี่
นี่แหละพี่น้องคันว่าโรงทานเนาะ
เอาแจกไปโลดผู้มานั่งผู้ว่านั่ง
คนก็สิหุ่มหลายแหน่
เห็นให้ยืนให้เลย
ก็บ่ว่ากันเนาะทุกคนเพราะว่าเป็น
กินน้ำเย็นๆเด้อป้าเด้อลุงเด้อ
มื้อบุญเนาะ
กินน้ำเอาบุญว่าซั่นแหละเนาะ
แต่ว่าโรงทานก็หลายเจ้าอยู่เดะ
ไปบ่ได้
แต่ว่าไผมาก่อนก็แจกก่อนเนาะ เพราะว่าเราเอาไปถวายพระเบิดแล้ว
น้ำอ้อยข้าวผัดไอศกรีมฟรีจ้ากินแล้วสวยกินแล้วรวยกินแล้วถูกหวยกินแล้วจะได้ผัวไหม
<laughs> ມັນຊິເປັນສະໄຕແບບອຳມາລາ ສະໄຕແບບຮາໆແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ຂະໜາດວ່າມາຫຼາຍຄົນແດ່ໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄັນແມ່ນມາໜ້ອຍແຮ່ງຊິຫົວວຸ້ນເລີຍແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ລ່ວງດອກເນາະ.
ໃຜໄດ້ອອກໄປເດີ ໃຜໄດ້ອອກໄປ ມັນຊິແຍ່ຄົນຂ້າງຫຼັງ ຄົນຂ້າງຫຼັງຊິບໍ່ໄດ້ກິນ.
ມັນຕ້ອງເບິ່ງມຸມສູງໆເນາະທຸກຄົນ ມັນຈັ່ງຊິເຫັນເບິດ.
ເປັນເຂົ້າຈີ່ 200 ກ້ອນ. ຢາຍເບິດລະບໍ່? ຢາຍເບິດລະບໍ່? ຢາຍເບິດລະບໍ່ເອີຍ?
ແຕ່ວ່າຄູ່ຄົນແນ່ນອນເນາະ. ພະເພິ່ນສັນເຂົ້າແລ້ວກໍຊິໄປສົງພະ ພະທຳຕໍ່ເດ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນ
ຍາທ່ານ ຍາທ່ານໃຫຍ່ເຮົາມາແລ້ວບໍ່?
ປີໜຶ່ງມີເທື່ອໜຶ່ງຢູ່ນີ້ເນາະ ປີໜຶ່ງມີເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງເມສາ ເດືອນສົງການເນາະ ເປັນປີໃໝ່ ປີໃໝ່ລາວ ເປັນສົງພະ
ມາຈາກບ້ານທ່າໂພ
ສົງພະ ສົງພໍ່ແມ່ ສົງປູ່ຍ່າພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍລິຈາກ
ເຮັດນ້ຳອົບນ້ຳຫອມ
ເປັນປັດໄຈຈຳນວນ
ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ເພິ່ນກໍຕຽມນ້ຳອົບນ້ຳຫອມໄວ້ໃຫ້ເນາະ.
ຂໍຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈໃນຄອບໃນຄົວ ຮັ່ງມີດີໄດ້ເດີ ອີນາງເດີ ແມ່ນ້ອຍເດີ ຮັບໂຊກຮັບໄຊໃນຊ່ວງໄລຍະກ່ອນເທດສະການປີໃໝ່ສົງການລາວເຮົາ.
ແຊບບໍ່?
ຂໍໃຫ້ໄດ້ຮັບໂຊກຮັບໄຊ
ແຊບຢູ່
ຮັບໂຊກຮັບໝານ
ແຊບບໍ່? ບອກເລກ ບອກເລກ FC ແດ່ຕິ ບອກເລກ FC ແດ່ ບອກເລກແດ່ ເລກຊິອອກຫຍັງ?
ແມວ
ແມວ ເລກແມວບໍ່?
ເຂົາຢ່າງນັ້ນນະ.
ເພິ່ນບອກເລກແມວນີ້ພີ່ນ້ອງ 14 54 94 ມີສອງແມວ 18 58 98 ຈື່ເອົາເດີທຸກຄົນ ໄດ້ກິນແລ້ວບອກເລກພ້ອມ. ຖືກເລກກ່ອນຈັ່ງເອົາ.
ກິນທີ່ຢາສູບນີ້.
ຖືກເລກຊະກ່ອນ. ຄັນເລກເຈົ້າອອກອີ່ຫຼີນີ້ ມີຜູ້ເອົາມາໃຫ້ເຈົ້າໂລດນີ້.
ບໍ່ ພີ່ບ້າມັນ
ອ້າວ ເພິ່ນຊິມາດ່າຂ້ອຍບາດນີ້.
ວ່ານຳໂທລະສັບ.
ຢ່າໄປຖືສາລາວເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ລາວເປັນຄົນຢູ່ຕາມນີ້ແຫຼະ.
ຫານ້ຳເຢັນໆມາແດ່ ນ້ຳເຢັນໆມາຖວາຍຜູ້ໃຫຍ່ໃຫ້ແດ່.
ອຳມາລາພີ່ນ້ອງ.
ຍາທ່ານ ໂອ້ຍ ເວົ້າຂໍໂທດນຳຍາດໂຍມ ທ່ຽວໄດ້ ຕັ້ງແຕ່ເປັນຕົວນ້ອຍນຳກັນ
ກະຊິວຸ່ນໆແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວຈັກໜ້ອຍເບິດ. ຖືວ່າໂຮງທານເຮົານີ້ຂາຍດີຢູ່ເດ້ ຄົນຫຸ້ມເລີຍແຫຼະ.
ເຮັດບຸນເປັນກຸສົນນຳກັນ. ມີເອື້ອຍອ້າຍເພິ່ນເປັນຜູ້ໃຫ້ ເຮົາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ. ມື້ນີ້ກະໄດ້ຮັບບຸນນຳກັນ.
ສ່ຽວກັນແຕ່ຄາວພຸ້ນ ແຕ່ຄາວເປັນຕົວນ້ອຍຢູ່ນຳກັນພຸ້ນ.
ມີຜັດໝີ່ ມີເຂົ້າຜັດ ມີນ້ຳອ້ອຍ ມີໄອຕິມເນາະ.
ຜູ້ໃຫຍ່ ຜູ້ໃຫຍ່ໄດ້ ຜູ້ໃຫຍ່ ນິມົນ
ອຳມາລາເມື່ອຍແລ້ວ ຫາຄົນປ່ຽນເລີຍນະ. ໄຄຢູ່ພີ່ນ້ອງ ອາກາດມື້ນີ້ກະມືດຄຶ້ມ ມັນບໍ່ແດດແຮງເນາະ ກໍບໍ່ຮ້ອນປານໃດ. ເຖິງຊິວຸ່ນໆຢູ່ ແຕ່ມັນກໍແບບອາກາດໄດ້ເນາະ. ອີກຢ່າງຮົ່ມແຖວນີ້ມັນກະລົດຈອດເຕັມໝົດແລ້ວ. ເຮົາມານີ້ກະຈົນຊິບໍ່ມີບ່ອນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຊິງເຂົ້າໃນນີ້ເນາະ. ກະເໝາະເຈາະຢູ່ເດ້ສະຖານທີ່. ແຕ່ວ່າຜູ້ມານຳຫຼັງກໍມາເອົານຳຫຼັງພີ່ນ້ອງ. ລໍຊົມນຳກັນທຸກຄົນວ່າຊິຂາຍດີສ່ຳໃດ ຊິເບິດບໍ່ເນາະ. ມີແຕ່ແນວແຊບໆ. ຂີ່ລົດເຂົ້າມາຮອດປຸບ ພໍ່ທ່ານເພິ່ນກະປະກາດໃສ່ປາກເລີໃຫ້ລົດເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂຮງທານຂອງທີມເຈ້ອຳມາລາມາຮອດແລ້ວວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນຈື່ເດ້. ຜູ້ໃດໄດ້ກໍອອກໄປ ໄປຫານັ່ງກິນຕາມຮົ່ມແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
กินแล้วสวย กินแล้วรวย กินแล้วถูกหวย ແມ່ຄ້າກໍຟຣີເດີ ແມ່ຄ້າກໍຟຣີ.
ຊິເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແປັບດຽວ.
ขายดีแฮง ใจเย็นๆ
ดียังนี่ค่ะ ข้าวผัดนำเพิ่นถ้วยหนึ่งชั่วโมงเลยนี่นะ คันมันเค็มก็อย่าว่าเด้อ เหื่อข่อยยังไหลลง มันนัว เหื่อไหลลง นัว บ่เค็ม นัวบ่ ไม่เป็นไร นัวแล้วมันลงตื่มอีก ได้บ่ ได้แล้วบ่
ผู้คุมไอติมกับน้ำอ้อยก็คืออำมาลาพี่น้อง อำมาลากับเจ๊เจี๊ยบ แต่ว่าสาววันเป็นผู้คุมข้าวผัด ผัดหมี่ สาวแสง แล้วก็เมียบ่าวแป๊บเนาะ สาวรัด แต่ละปีคนก็สิหลายแน่อยู่พี่น้อง พุ่น ทางพุ่นก็เป็นโฮงทานน้ำ อยู่ทางออกพุ่น
ไว้ผู้เดียวก็บ่ได้ ยันเขามาฆ่า
ทางนั้นเป็นโฮงทานน้ำเนาะ ฮ้อนพี่น้อง หายใจออกไหม
มันร้อนมากเลย
อย่าหุมหลายเด้อแม่ค้า ฮ้อนเลย จักหน่อยสิบ่มีผู้ตักให้เด้ หุมหลายบ่ได้แม่ค้า ฮ้อนแล้ว
ขายมี
แป๊บดຽວພີ່ນ້ອງຊິເບິດແລ້ວ ໝີ່ຂາຍດີແຮງເນາະ. ຜູ້ມາໃນນີ້ກໍມີແຕ່ຜູ້ມາເອົາບຸນເບິດນຳກັນເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ປີໜຶ່ງມີຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ.
ເຮົາຈື່ຢູ່ເອື້ອຍ.
ເຂົ້າຜັດເບິດແລ້ວ. ວ້າໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຜັດເບິດແລ້ວ.
ເຮົານະຮູ້ ເຮົາບໍ່ຮູ້ລູກເຈົ້າ. ແລ້ວຫຍັງ?
ເອົາຕົວນີ້ບໍ່?
ໄວ້ໃນຕົວໜຶ່ງ ດຽວແປັບໜຶ່ງ ດຽວເພິ່ນເອົາໃຫ້.
ອ້າວ ດຽວແປັບໜຶ່ງລະ.
ກໍມີແຫຼະເນາະ.
ອ້າວ
ແຊບບໍ່ແຊບກໍບອກກັນເດີ.
ແຊບ ແຊບ ແຊບ.
ເອົາໃຫ້ເພິ່ນນີ້ນະ ຈັກສາມອັນນະ ສີ່ອັນ ນີ້ໃຫ້ແດ່ຈັກສີ່ອັນນີ້.
กินแล้วสวย กินแล้วรวย กินแล้วถูกหวย กินแล้วได้ผัวใหม่จ้า. น้ำอ้อย ไอติม ผัดหมี่ ข้าวผัดเกลือจะหมอจ้า หมดแล้ว หมดแล้ว
ເຂົ້າຜັດໝໍ້ໜຶ່ງເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໝີ່ກະຊາມທີສອງກຳລັງຊິເບິດ. ນ້ຳອ້ອຍກໍຊິເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໄປໄວ້ທາງໜ້າ ທາງໜ້າ ໄປຢືນໄວ້ທາງຫຼັງນັ້ນ.
ປາດ ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ຄົນ ສ່ຳນີ້ພໍດີ ພໍດີທີມອັນແມ່ຄົວເຮົາບໍ່ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ.
ຕໍ່ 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 ຕໍ່.
ເບິດໄປແລ້ວໜຶ່ງຊາມພີ່ນ້ອງ ຜັດໝີ່ເນາະ.
ທາງໜ້າ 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 ເອົາບໍ່? ບໍ່ຢາກ ບໍ່ໄດ້ງໍຄືກັນເດີ. ໄອຕິມ ໄອຕິມ ກິນແລ້ວສວຍ ກິນແລ້ວລວຍ ກິນແລ້ວໄດ້ຜົວໃໝ່. ຂ້າວກິນແລ້ວຈະໄດ້ຜົວໃໝ່.
ເບິດແລ້ວ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່ ກະແລັມນັ້ນ ເອົາໄປແມ່ ມຶງກິນມາໄວ້ນີ້ເດ້ ເອົານຳເພິ່ນນີ້ໄວ້.
ຜັດໝີ່ເບິດໄປແລ້ວຊາມໜຶ່ງ.
ນີ້ເດ້ນີ້
ຊາມທີສອງກຳລັງຊິເບິດ ໃຜມານຳຫຼັງບໍ່ທັນເດີ. ຂາຍດີແຮງເນາະ ເອື້ອຍອ້າຍທຸກຄົນເນາະ ໄດ້ບຸນນຳກັນ.
ໂອເຄ ກິນແລ້ວສວຍ ກິນແລ້ວລວຍ ກິນໄດ້ຜົວໃໝ່ ຂ້າວກິນຊິໄດ້ຜົວໃໝ່.
<laughs>
ຂະໜາດພວກມານີ້ຍັງບໍ່ມີຜົວຈັກຄົນ.
ຂະໜາດຜູ້ຊາຍຍັງບໍ່ມີ ບໍ່ ໝົດແລ້ວເດີ ຊິໝົດແລ້ວເດີ ນ້ຳອ້ອຍ ມາເດີ ມາເດີ ຜັດໝີ່ກໍຊິໝົດແລ້ວ.
ຜູ້ໃດມີລູກຊາຍກໍບອກອຳມາລາແດ່.
ຍັງຄົງທາງ. ແກ້ວຂ້ອຍກິນແລ້ວ. ເອົາ.
ໂອ້ ເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້າກໍຍ່າງມາພີ້.
ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວ.
ອ້າວ
ເມຍເກົ່າຈະບໍ່ໄດ້ ເມຍເກົ່າບໍ່ແປັບ ເຫຼືອນ້ຳ ຮຽບຮ້ອຍ ເບິດແລ້ວ ຈົບບໍລິບູນ.
ໄອຕິມ
ເຫຼືອແຕ່ນ້ຳອ້ອຍກັບໄອຕິມ ຜັດໝີ່ເບິດໄປແລ້ວ.
ຊິເວົ້າເດີ ຄົນທີ່ເຮັດຕັ້ງແຕ່ເຊົ້ານະ ບໍ່ໄດ້ພາກັນກິນເຂົ້າເຊົ້າ ໄດ້ເຮັດແລ້ວ
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເລີຍ ວ່າກັນວ່າ
ເອົາໄວ້ກິນເຈົ້າຂອງ.
ຈົບໄປໄດ້ດ້ວຍດີພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນວ່າເຮັດຂາຍແລ້ວຄົນຫຼາຍປານນີ້ ໂອ້ຍ ເງິນນະເລີຍ.
ຍັງໄອຕິມກັບນ້ຳອ້ອຍ ນ້ຳອ້ອຍກໍຊິເບິດແລ້ວ.
ສະບາຍດີ.
ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢ່າລືມໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນນຳກັນເນາະທຸກຄົນ.
ເນາະ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າຜ່ານໄປອີກງານໜຶ່ງ ເປັນງານແລກຂອງປີເລີຍເດ້ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ລົງເຮັດໂຮງທານໃສເລີຍ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນບໍ່ວະ?
ຈົບໄປແລ້ວເນາະ.